ไอดาโฮ Golden Ale เนี่ย อันนี้ก็ local ละเพราะว่า
ไอดาโฮมาเลย
มึงดู Made in Idaho
เออ อย่างเงี้ย น่าโดน
แกนเดต้าเฮ้ยข้างในมันเป็นรูปประเทศเป็นรูป
คลาสสิก 208คืออะไรรู้วะ
แผงผัง มันบอกว่าเป็น area code ไว้สำหรับเมืองบอยซิตี้อะ
อ๋อนี่ไงมันเป็นรูปแผนที่เลย
ไอดาโฮ ใช่ เฮ้ยเนี่ย มึงเห็นปะถ้าเบียร์ local มันเขียนคำว่า local ไม่รู้
อ๋อ
มึงเห็นปะ มึงเห็นว่ามันจะเขียนคำว่า local ไว้
เออว่ะ จริงด้วย
เออ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ local
ก็สำหรับคนที่อยากมา support เลยอะ
จริง
อันนี้จากไอดาโฮเอามาสมกับ
ไอดาโฮอ๋อไอดาโฮเอ
home ใช่ปะเป็นไอดาโฮม
ไอดาโฮมเยดโด
เออ เล่นคำ IPA อันนี้ 65 IBU ความขม เจอเบียร์ที่แม่งมีความ unique ว่ะ มึงมาดูแต่ละโลโก้ของแต่ละลายของมันที่มันเลือกดิ
คืออะไร
Sofa King Dimmy
Sofa King Dreamy
ไอ้เหี้ยมึงเจออันนี้คาร์บอยไอ้สัส
Fine Line
ไฟลาย
Not Fork Yeddo
ไอ้เหี้ยแม่งแปลกจัดแต่มันมี character ไอ้เหี้ย
Sofa King Fearless Yeddo
เออ Pick Six Beer $12
อุ้ยถูก
ถูกกว่าดิข้างหน้าไป เราได้กี่รัฐละ
อ่ะเลือกมาอีก
<laughs> กี่ละ
เอามาอีกเอามาอีก
อันนี้น่าจะ coffee coffee มากเลยอันเนี้ย
ได้ได้ได้ไปไปไปจากที่ไหนจากที่ไหนอันนี้จากที่ไหนประจวบปะถ้าจำไม่ผิด
5.8% <laughs> มายังไงวะประจวบ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นี่ Mother Earth คือคน
Mother Earth Brew Co
เทเลย Mother Earth Brew
คือมันเป็นสิวใช่ป่ะจุดด่างดำพูดแล้วสบู่ยี่ห้อเนี้ยฟอกกับแขนด้านเดียว
ดูผลลัพธ์โหเนียนกว่า
อ่ะ แบบเดี๋ยวคนไม่เชื่อ
แล้วเนี่ย มีจุดวะ
เขามีบอกว่าลดรอยสิวลดจุดด่างดำผลัดเซลล์สิวใหม่เป็นสบู่สมุนไพรไทยจากชาวบ้านสั่งซื้อได้แล้วที่ LINE แอดบ้านๆตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่3ก้อนแค่279